สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะเอานะครับเจ้า ที่เอามาจากบ้านนะครับผมจะลองเอาออก ไล่ลองดูครับวันนี้ครั้งแรก นะครับที่จะเข้าเพนียดนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับว่าจะขันไหม นะครับวันนี้ขอให้ ขันก็พอใจแล้วครับพี่น้องวันนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมีเส้นสอด้วยนะครับที่หน้าอก ทั้งสองฝั่งนะครับนก นะครับปี6 เดือนนะครับแล้วนะครับ ก็จะลองเอา เข้าเพนียดลองดูนะครับพี่น้อง <laughs> จะเป็นอย่างไรนะครับจะดิ้นไหมจะมีอาการแตกไหมวันนี้นะครับ ไม่ ปลายปีกแตกก็ จมูกก็ต้องแตกนะครับถ้าดิ้นนะครับนะ ขออนุญาตนะครับไล่นกก่อนนะครับเข้า เพนียดก่อนครับ ครับก็เรียบร้อยดีนะครับ พี่น้องนะครับใส่เพนียดแล้วนะครับ ทีนี้จะขันไม่ขันก็อยู่ที่ตัวนกนะครับทีนี้สำหรับดิ้นไม่ดิ้นนะครับนกเห็นไหมครับ เข้าเพนียดครั้งแรกนะครับนี่ นะครับนกที่ มันได้อายุแล้วนะครับคือหนึ่งมันไม่กลัวคนแล้วนะครับนกมันอยู่แล้วนะครับ ก็ นั่นนะครับค่อย ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับเอ้า ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่านะครับว่า ยังไงนะครับก็จะใส่ฟังนะครับพอให้ฟัง นะครับพอให้ได้ยินเสียงนะครับก็ถือว่าผ่านแล้ว นะครับเอารอชมครับพี่น้องครับ โอ้ครับพี่น้องครับ <laughs> พื้นที่นะครับโดนเผาไปหมดเลยนะครับผม ไหม้เกรียมหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีนกขันหรือเปล่า นะครับ ดูครับแต่ก่อนต้นยูคานี่ นะครับ เขียวเลยนะครับตอนนี้โดนไฟนะครับโดนไฟลวกไปนะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพางเพนียดเอาง่ายๆครับพี่น้องเอาใบยูคานี่แหละ นะครับพางเอาง่ายๆครับ จริงๆแล้วนี่เราจะ ขึ้นอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมนี่อยากจะ ให้มันสถานการณ์สมจริงนะครับตั้งแต่เอาไล่เข้าพเนียด มานะครับแล้วก็ พาขึ้นรถพาขี่รถมา ที่ป่าแล้วก็มาพรางที่ป่านะครับทำเหมือนนกต่อทุกอย่างเลย นะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับนี่ครับก็ จะไม่ดิ้นครับพี่น้องนะแต่ว่านกตัวนี้ก็คือ หางไม่เคยยาวสักทีครับ <laughs> เป็นนิสัยของเขานะครับบางตัวก็หางไม่เคยหักเหมือนกันนะครับตัวนี้หางไม่เคยยาวครับ ถ่ายขนมาปุ๊บก็เหมือนเดิมครับนกไม่แพงหางห่วงหางครับนกพวกนี้นะครับแต่ถามว่าดิ้นไหมก็ไม่ดิ้นนะครับไม่ดิ้นแบบ จนแตกอะไรแต่ว่าเวลาเขาเดินนะครับผมเขาไม่เก็บหางดีนะครับเขาจะเดินไปมั่วหางชนหักไปมั่วนะครับ เอายังไงก็ ลองดูครับ ว่าจะขันไหมนะครับผม ครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ได้คุมผ้าพลางนะครับ นกบางตัวนี่ผมได้คุมผ้าฝั่งหนึ่งไว้นะครับ แล้วค่อยพลางนะครับแต่ตัวนี้คือ ดูแล้วมันจะนิ่งนะครับพี่น้องนะครับก็เลยแบบ เปิดผ้าเลยนะครับแล้วแต่ศูนย์นะครับการพรางพระเนียดบางท่านก็ พรางมาจากบ้านนะครับก็แล้วแต่ครับผมแต่ว่าผมจะอย่างนี้นะครับถึงจะดิ้น ยังไงผมก็จะเอาผ้าเนี่ยนะครับคุมไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็พรางอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ เอาตามนี้เลยนะครับก็ถือว่า นิ่งครับเพราะว่านกแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับต้องดูอาการเขาด้วยนะครับถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ก็คือ พรางแบบนี้ได้เลยนะครับทำเหมือนนกต่อทุกอย่างเลยนะครับนี่ เนี่ยครับเอาขออนุญาตนะครับพรางก่อนนะครับเอาใบ เนี่ยครับง่ายๆครับผม <laughs> เอาใบยูคาครับพรางเลยนะครับแถวนี้ไม่มีแล้วนะครับมีแต่นี่แหละใบยูคา นะครับง่ายๆ นกตัวนี้นะครับผมเล่นง่ายครับไม่ค่อยดิ้นเลยนะครับถือว่า ใช้ได้ครับดูใจกันครั้งแรกนะครับก็ ผ่านแล้ว นะครับเอา จะขึ้นนี่แหละครับผมใกล้ๆนะครับต้นสะเดานี่เลยเคยมาใส่แล้วนะครับเคยเอาเจ้าเป็ดมาใส่แล้ว นะครับผมก็จะเอาขึ้นตรงนี้แหละใกล้บ้านดี นะครับแล้วก็ไม่ไกลนะครับ ขออนุญาตนะครับเอานก ขึ้นต้นไม้ก่อนแต่ว่าต้นไม้ใบโดนไฟลวกครับพี่น้อง เหลือแต่กิ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับรอลุ้นครับว่าจะขันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับวันนี้ ไม่มีที่ซุ่มเลยครับพี่น้อง ตอนแรกว่าจะซุ่มในป่ายูคานะครับ พอเข้าไปดูแล้วมันโล่งเลยครับ <laughs> มันโดนไฟลวก นะครับก็เลยต้อง กลับมาที่รถ นะครับ ก็ถ้าขันก็น่าจะพอได้ยินอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เสียดาย นี่นะครับมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะครับเผื่อมันนกป่าไม่มีก็จะได้เปิด เสียง YouTube ล่อนั่นเองนะครับ แต่ก็ ก็ วัดใจกันไปนะครับว่า จะขันไหมนะครับแต่ว่ายังไงครั้งแรกคือ ผมคิดว่ายากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่านกมันปรับสภาพ นะครับทั้งเอาเขามาใส่เพนียด นะครับแล้วก็พาเขามา เอาใบไม้มารอบๆ <laughs> ซึ่งเขาไม่เคยโดนสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เอาขึ้นต้นไม้เมื่อกี้มีดิ้นตอนที่เอาขึ้นนะครับพี่น้อง อาจจะตกใจเศร้าด้วยประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ ฝึกนกนะครับ บางทีนี่ท่านเอานกต่อนะครับสายปีนนะครับมาใส่ไม้เศร้า นะครับมันก็อาจจะดิ้นครับพี่น้องมันตกใจก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะยังไม่เคยก็ต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับ คล้ายๆว่าเราเปลี่ยนสายเลยนะครับผมแต่ว่านกก็ยังอยู่ในพะเนียดเหมือนเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนสายจากการปีนนั่นเองนะครับมาใช้ไม้เศร้า นะครับก็ต้องทำใจครับขนาดนกต่อก็ยังมีอาการหวั่นๆนะครับบางตัวนะครับ ยิ่งนกใหม่นี่คือ ต้อง รอให้ปรับตัวแล้วก็ถือว่าดีครับพี่น้องได้ฝึกไปด้วยนะครับฝึกนก นะครับให้ชินไม้เศร้าไปในตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอครับรอสักหน่อย นะครับไม่รู้ว่าจะขันหรือไม่ขัน นะครับรอชมครับ ขันแล้วครับพี่น้อง ประมาณ20 นาทีขันเลยครับนก ผมจะพยายามเดินเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับไม่ได้ยิน ได้ยินหรือยังครับพี่น้อง นะครับขนาดไม่มีนกป่านะครับพี่น้องนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ครับ นี่นะครับ คือ ป่ามันไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ครับเพราะว่าแถวนี้ก็เป็น หมู่บ้านมีรถมีอะไรวิ่งนะครับไม่ค่อยได้ยินนะครับ ขันยาวเลยครับพี่น้องทีนี้ ผมพยายามเข้ามาใกล้นะครับ โอ้พี่น้องพี่น้องมีนกมาด้วยพี่น้อง ครับ มีนกมามีนกมาครับ นี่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  ครับผมมีนกมาแล้วมีนกมาแล้ว นะครับถอยก่อนถอยก่อนครับ <laughs> ครับผม เอ้า ครูครับ มีครูครับพี่น้อง เอาครับเรียกแล้วทีนี้ น่าจะเห็นนกนะพี่น้อง เรียกอยู่ครับ คือตัวเมื่อกี้นะครับบินไปข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ พอดีมันเห็นผมนะครับมันได้ยินเสียงตัวนี้อยู่นะครับมันก็เลยกลับไป นะครับ เนี่ยครับโอ้ใช้ได้นะครับพี่น้องครบมันนี้ครบ ขันเรียกครูนะครับ อาจจะไม่เห็นนกนะครับเพราะว่านกใหม่ครับมันก็ทำไปตามภาษา ของนกนะครับ เห็นอะไรบินไกลๆก็ทำไปนะครับก็แล้วแต่ตัวครับแล้วแต่ตัว นี่ครับก็ถือว่าเข้ามาใกล้สุดแล้ว นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสักไหนก็เข้าบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> ถือว่า ประทับแล้วนะครับประทับใจแล้ววันนี้นะครับ นี่แหละครับกว่าจะ เลี้ยงมากว่าจะ ออกฝึกนะครับกว่าจะเป็นต่ออะไรเนี่ยอู้ยากครับพี่น้อง นะครับคนที่ฝึกนกอย่างผมนี่จะเข้าใจดี นะครับ มันก็เลยมีคุณค่ามากนะครับนกแต่ละตัวที่ผมฝึกมานี่คือมันมีคุณค่า นะครับกว่าจะทำได้นะครับกว่าจะปั้นได้ นะครับก็ต้องใช้เวลานะครับระยะเวลาในการปั้นนี่สำคัญมาก นะครับ เอายังไงเดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับอีกสัก30 นาทีให้เขาได้ นั่นนะครับรอบหน้านี้ก็คงจะ เอาไปด้วยนะครับเอาไปต่อเอาไปอะไรด้วยนะครับทีนี้ นะครับเดินทางไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เอาลงแล้วครับพี่น้องครับผมแดดเริ่มมาแล้วครับ วันนี้ก็จะออกต่อนะครับกับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถือว่าประทับใจแล้วครับวันนี้ นะครับ ไม่มีนกป่าขันสักตัวเลยนะครับพี่น้อง แต่มันก็ยังขันหานี่แสดงว่านกตัวนี้ปากเบาอยู่ นะครับถ้าตัวนกตัวไหนปากหนักคือ จะเงียบไปเลยนะครับจนกว่าจะได้ยินเสียง นกป่าขัน นะครับแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นนกปากเบา นะครับขันเร็ว โอ้ต้นพุทราที่ผมเคยกินครับพี่น้อง โดนไฟลวกหมดแล้วนะครับ ขึ้นต้นเดิมนะครับ ทีนี้ไปดูแล้วครับทีนี้ ดิ้นเป็นดิ้นแล้วครับนี่แหละ <laughs> ตอนที่จะเอาลงนี่แหละพี่น้อง นกฝึกนกใหม่จะดิ้นตอนที่เรามาเอาพะเนียดลงครับ ดูครับโอ้เอาแล้ว ครับ นี่ ครับดิ้นดิ้นดิ้น ครับไม่เป็นไรครับดูครับพี่น้อง นี่นะครับ ผ่านแล้วครับผม ดูครับ จะเป็นแบบนี้ทุกตัวครับพี่น้องสำหรับ ฝึกเมื่อกี้นกใหม่นะครับ ฮะเอาลงก่อนเอาลงก่อนนะครับ นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วครับผม สำหรับนกออกครั้งแรกฝึกครั้งแรก นะครับจริงๆแล้ว ถ้าเอาไปฝึกจริงๆนี่ นะครับที่จะเอานกคือเอาช่วงที่นกป่ากำลังคึก นะครับอันนี้คือไม่ใช่ช่วงฝึกนก นะครับคำว่าฝึกนกคือฝึก จะจับเฉลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้กะจับเฉลยครับพี่น้อง ผมกะแค่ว่า ให้มันขันอะไรก็พอแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ นั่นนะครับก็รอครับรอนู่นแหละนะครับข้าวนาปรัง สุกนะครับก็จะพอดีเลยครับนกตัวนี้ ไล่รอเลยนะครับไล่รอ ช่วงข้าวจะสุกพอดีนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับยังไม่มีชื่อ <laughs> เอาดูลายครับดูลายใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นนกที่ แจกมดงามนะครับเยอะด้วยนะครับแล้วก็ มีเสี้ยนสอนะครับเสี้ยนสอที่หน้าอก นะครับ เป็นนกทรงเดียวกันกับเจ้าเป็ดนะครับนกตัวนี้นะครับ นกทรง เป็ดนะครับ ตรงเตี้ยๆนะครับ แบนๆครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ สีนี้ไม่ต้องห่วงครับ นกของผม <laughs> ผมจะเลือกนกโทนสีนี้อยู่แล้วนะครับโทนออกเป็นสีแดงๆอยู่แล้ว ครับนี่ครับดู เสี้ยนสอนะครับ นกบางตัวนี้ที่ผมฝึกนี่ จมูกแตกนะครับ พี่น้อง <laughs> จมูกแตกบ้าง ปลายปีกแตกบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับ การฝึกนกใหม่ แต่ว่าตัวนี้ก็ดิ้นครับ แต่ว่าไม่แตกนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องขออนุญาต เข้าบ้านก่อนนะครับ รอดูครับ รอดูฝีมือรอดูผลงาน นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับนก ตัวนี้นะครับเอาละครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใคร นะครับสำหรับผมกับนกตัวนี้ครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ